กุ้งกับเพื่อนๆช่วงปิดเทอมก็เลยชวนกันออกมาเที่ยวน้ำตก ในสถานที่แห่งหนึ่ง ตรงนั้นน้ำตกสวยมากร่มรื่น เสียงนก ร้องระงมเสียงแซ่ไปหมด ได้บรรยากาศดีจริงๆ พวกเขา พากันเครียดกับการเรียนมามากแล้ว ตอนนี้อยากจะมาผ่อนคลายบ้าง กุ้งกับเพื่อนๆมากันเจ็ดแปดคน เอารถปิกอัพมา พวกนั้นล้วนแต่มีคู่กันทั้งนั้น ส่วนกุ้งไม่มีแฟนกับเขาหรอก กุ้งเพลิดเพลินชมบรรยากาศ เดินไปตามโขดหินที่เรียงรายกันสวยงาม น้ำตก ไหลออกมาน่าเล่นมาก กุ้งเดินไปเรื่อยๆ จนมารู้ตัวอีกทีว่า เธอเดินมาไกลมากแล้ว แล้วพวกเพื่อนๆเธอล่ะ หายไปไหนกันหมด ทีแรกก็ยังเดินตามหลังกันมาอยู่ แต่ตอนนี้ทำไมเธอถึงอยู่คนเดียวล่ะ กุ้งมองซ้ายมองขวา ไม่เจอเพื่อน เธอก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะน้ำตกแห่งนี้ เธอยังไม่เคยมาเลยสักที กุ้งสอดส่องสายตามองหาเพื่อนๆ เงียบมีแต่เสียงนกเสียงกา ร้องเต็มไปหมด เมื่ออยู่คนเดียวแล้ว กุ้งก็รู้สึกน่ากลัว กุ้งหยิบมือถือขึ้นมา จะโทรหาเพื่อนๆ แต่สัญญาณไม่มีเลย เพราะป่ามันทึบมาก แสงแดดแทบจะไม่มี เพราะต้นไม้ อยู่เต็มเรียงรายกันไปหมด สวยก็มันสวยอยู่นะ แต่ว่า ตอนนี้ ไม่มีเพื่อนเลย นี่เธอหลงป่าอย่างนั้นเหรอ กุ้งนึกในใจ เธอหยุดนั่งตรงโขดหินตรงนั้น คิดทบทวนว่า เธอเดินมาจากทางไหน เธอจะย้อนรอยกลับไปที่เก่า แต่เมื่อมองไปแล้ว ทางมันก็หลายเส้น จำไม่ได้เลยว่าเธอเดินมาตรงไหน เพราะมัวแต่โมเพลินชมบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม ตายละ ฉันหลงป่าเหรอเนี่ย ทำไงดีล่ะ สัญญาณก็ไม่มีซะด้วย แล้วพวกเพื่อนๆน่ะ จะรู้หรือเปล่า ว่าฉันหลงป่ามาอยู่คนเดียว กุ้งคิดในใจ เธอถอนหายใจ แล้วก็นั่งพักก่อน กุ้งคิดว่า เดี๋ยวก็คงคิดออก เธอให้กำลังใจตัวเอง แต่จริงๆแล้ว กุ้งกลัวเหลือเกิน เพราะมันเป็นป่าไม้ ถึงจะเป็นกลางวันก็ตาม แต่แสงแดดไม่มีแบบนี้ มันก็มองดูน่ากลัวมาก ขณะนั่งคิดอะไรเพลินๆนั้น กุ้งก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หัก เธอหันกลับไปทันที เงียบ สงสัย คงจะเป็นกิ่งไม้ที่มันแห้ง แล้วก็หักลงมาละมั้ง สาธุ กุ้งยกมือท่วมหัว บอกเจ้าที่เจ้าทางว่า ขอให้ลูกได้เจอทางออก เจอเพื่อนๆ อย่างปลอดภัยเถอะ ขออย่าได้มีอะไรมารบกวนลูกเลย กุ้งยกมือสาธุ สักพักหนึ่ง เหมือนมีเสียงคนเดินมา กุ้งเงียบตั้งใจฟัง จะเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่านะ ที่น้ำตกแห่งนี้ ก็ไม่ใช่ว่า จะมีแค่กุ้งกับเพื่อนๆที่มาเที่ยว มันก็มีคนหลายกลุ่ม เพราะสถานที่แห่งนี้ มันเป็นที่ท่องเที่ยวสำหรับคนทั่วไป ใครๆก็มาเที่ยวได้ เงียบ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะ จะเดินต่อไปอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่กล้า กลัวพลัดหลงไปอีก กุ้งนั่งคิดอยู่ตรงนั้น จนเวลาล่วงเลยผ่านไปเกือบชั่วโมง เสียงคนเดินมาอีก กุ้งตั้งใจฟัง กุ้งแอบอยู่ตรงพุ่มไม้ ว่าดูซิ ว่าจะมีใครเดินเข้ามาที่นี่ ถ้าเป็นเพื่อนของเธอ เธอก็จะตะโกนเรียก แต่ถ้าเป็นคนอื่น จะไว้วางใจได้หรือเปล่า ดูก่อนก็แล้วกัน เธอนึกในใจ กุ้งแอบดูตรงนั้น เสียงดังขึ้นมาเรื่อยๆ ใกล้เธอเข้ามาทุกขณะ เสียงเหมือนกับว่า คนเดินมาเป็นกลุ่ม หรือว่าเพื่อนจะมาตามหากุ้งนะ กุ้งนึกดีใจขึ้นมาทันที แต่สิ่งที่โผล่ขึ้นมานั้น มันไม่ใช่เพื่อนของกุ้ง มีผู้ชายสามคน หน้าตากุ้งไม่เคยเห็น หรือว่าพวกเขาจะมาเที่ยวกันนะ จะเรียกพวกเขาดีไหม หรือว่าจะดูก่อน เผื่อพวกเขาเป็นโจรล่ะ เธอจะทำยังไง กุ้งรู้สึกหวาดผวาและกลัวมาก เธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่กล้ากระดุกกระดิกไปไหนเลย ชายสามคนนั้นสะพายเป้ แต่งตัวเหมือนทหารเลย เอ๊ะ ทหารมาเที่ยวอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ละมั้ง หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แถวนี้ กุ้งนึกดีใจ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่แถวนี้ เขาก็คงจะช่วยกุ้งได้สิ สามคนนั้นมาหยุดยืนใกล้ๆที่กับกุ้งหลบอยู่ แต่พวกเขาไม่เห็นกุ้งหรอก เพราะต้นไม้มันบัง พวกเขายกน้ำขึ้นมาดื่ม แล้วก็คุยกันว่า ป่าที่นี่สวยงามดีนะเว้ย ฉันว่า วันหลัง เราเอาเต็นท์มากางนอนดีไหม ไม่ละ ฉันไม่เอากับแกด้วยหรอก ชายคนหนึ่งพูด น่ากลัวจะตาย ดูสิ ถ้าใครเดินเข้ามาแถวนี้ หลงป่าแน่เลย ถ้าไม่เคยมา ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาแบบนั้น กุ้งคิดว่า พวกเขาคงจะมาเที่ยวแหละ แต่ เธอจะกล้าบอกให้พวกเขาช่วยอย่างนั้นเหรอ พวกเขาเป็นใครกันล่ะ แล้วก็เป็นผู้ชายทั้งสามคน ส่วนกุ้งเป็นผู้หญิงคนเดียว ตัวเล็กๆ กุ้งนึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที แต่ถ้าเธอจะอยู่แบบนี้ต่อไป ก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เธอตัดสินใจ ที่จะตะโกนบอกพวกเขาว่าให้ช่วยเธอ กุ้งลุกยืนขึ้นมา แล้วก็บอกพวกเขาไปว่า พี่ๆคะ ชายสามคนหันไปมองตามเสียงเรียก อ้าว ผู้หญิงนี่ว่า พวกแก ไม่ใช่ว่าหลงป่ามาเหรอ เสร็จกูละมึง ชายคนหนึ่งพูดเบาๆ แต่กุ้งไม่ได้ยินพวกเขาพูดหรอก กุ้งคิดว่า ยังไงเสีย ก็จะบอกพวกเขาให้ช่วยเธอให้ได้ เพราะไม่มีทางเลือกอีกแล้ว อ้าวน้อง ทำไมไปอยู่แถวนั้นล่ะ ชายคนหนึ่งตะโกนถามกุ้ง เออ คือว่าหนูหลงทางค่ะพี่ พอได้ยินว่าสาวน้อยหลงทาง ทั้งสามคน ก็พากันยิ้ม แล้วก็เดินเข้าไปหากุ้ง อ้าว น้องหลงทางมาได้ยังไงกัน แล้วน้องมากับใครล่ะ หนูมากับพวกเพื่อนๆค่ะ แต่หนูก็พลัดหลงมาคนเดียว แล้วพวกเพื่อนๆหนูอยู่ไหนล่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูเดินกลับออกไปไม่ได้ซะด้วยสิ จำทางไม่ได้ พวกพี่ ช่วยพาหนูออกไปได้ไหมคะ ทั้งสามคนหันไปมองหน้ากัน ต่างก็ส่งซิก ว่าพวกเขากำลังคิดอะไรกันอยู่ ได้สิจ้าน้อง แล้วน้องเดินมาทางไหนล่ะ กุ้งชี้ไปข้างหลัง แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นทางไหน มาจากตรงนู้นนะคะ พวกพี่ช่วยพาหนูออกไปหน่อยนะคะ ถ้าหนูเจอเพื่อนๆแล้ว พี่อยากได้อะไร หนูก็จะตอบแทนพวกพี่ค่ะ จริงเหรอน้องสาว จริงสิคะ จริงๆแล้วกุ้งคิดว่า ที่บอกว่าจะตอบแทนพวกเขา ก็คือเงิน หรือของมีค่าอะไรสักอย่างที่ติดตัวเธอมา แต่เธอไม่รู้หรอกว่า พวกหนุ่มๆสามคนนั้น กำลังคิดอะไรกันอยู่ พวกเขาก็เลยบอกเธอไปว่า ได้สิน้อง พวกพี่น่ะ ชำนาญทางจะตายมาเที่ยวบ่อย ป่ะ พี่จะพาออกไปหาเพื่อนๆ จากนั้น กุ้งก็เดินตามพวกเขาไป พอไปถึงกลางทาง ตรงนั้นมีกระท่อมอยู่ พวกเขารู้ดี ว่าเขาทำไว้ให้พวกมาท่องเที่ยวได้พักกัน น้อง ฝนทำท่าเหมือนจะตก เดี๋ยว เราไปพักตรงนั้นก่อนไหม พวกพี่ก็จำไม่ได้ซะด้วยสิ ว่าจะออกทางไหน เดี๋ยวนั่งพักสักพัก ค่อยเดินทางต่อนะ กุ้งคิดในใจว่า เธอไม่อยากจะนั่งพักเลย เธออยากจะออกไปให้พ้นๆตรงนี้ และอีกอย่าง เธอก็รู้สึกกลัวพวกเขาสามคนด้วย แต่เธอก็ทำเป็นใจแข็ง ทำเป็นว่าไม่กลัวพวกเขา กลัวพวกเขาจะจับได้ว่า ถ้าเธอกลัวแล้ว พวกเขาจะทำอะไรเธอ แต่ถ้าพวกเขาพูดเช่นนั้น กุ้งก็ไม่อาจขัดใจพวกเขาได้ กุ้งก็เลยตอบพวกเขาไปว่า ได้ค่ะพี่ แต่อย่านานนักนะคะ นี่มันก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวพวกเพื่อนๆหนูจะกลับกันซะก่อน ได้จ้ะน้อง นั่งพักแป๊บเดียว พักดื่มน้ำกันก่อน ค่ะพี่ ทั้งสี่คนไปนั่งพักที่กระท่อมตรงนั้น ทั้งสามหนุ่มพากันกระยุบกระยิบตาใส่กัน โดยที่กุ้งนั้นยังมองดูธรรมชาติอยู่ แต่เธอก็รู้สึกกลัวๆ แต่พวกนั้นก็ทำตัวดีมาตลอด เลยทำให้กุ้งนั้นอุ่นใจขึ้นมาบ้าง ว่าพวกเขาคงไม่มีอันตรายต่อตัวเธอหรอก เออ นี่น้อง น้องน่ะ เดินหลงป่าแบบนี้ ถ้าไม่เจอพวกพี่ แล้วน้องจะทำยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ สงสัย หนูคงเข็ดไปอีกนานละค่ะ ถ้าไม่เจอพวกพี่ คงจะนั่งเหงาอยู่ตรงนั้นแหละ รอพวกเพื่อนๆหาเจอนั่นแหละ ยากนะ ป่าตรงนี้มันทึบมาก มาคนเดียวอันตรายรู้ไหม ดีนะ น้องมาเจอพวกพี่ ถ้าไม่งั้นล่ะ สัตว์ทั้งหลาย คงจะมาอยู่เป็นเพื่อนน้องนั่นแหละ พี่คะ หนูกลัว อย่าพูดแบบนี้เลยค่ะ แต่น้องไม่ต้องกลัวหรอกนะ เมื่อมาเจอพวกพี่แล้ว เหมือนสวรรค์มาโปรดแหละ พวกพี่น่ะ เป็นคนใจดี พวกเขาต่างก็ยิ้มให้กัน กุ้งแอบมองเห็นเหมือนกัน เธอเองก็รู้สึกหวั่นๆ ว่าพวกเขาน่ะ จะแกล้งทำดีกับเธอหรือเปล่า พี่คะ เราจะไปต่อได้หรือยังคะ กุ้งถามพวกเขาออกไป ยังก่อนน้อง อ้าวดื่มน้ำก่อนเดินมาเหนื่อยๆ พวกเขายื่นขวดน้ำให้กับกุ้ง ทีแรก กุ้งไม่กล้าจะรับกล้าจะดื่มน้ำกับพวกเขาหรอก กุ้งก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่า เธอหลงป่ามาตั้งครึ่งค่อนวัน เธอก็รู้สึกหิวเหมือนกัน หิวข้าวซะด้วยสิ น้ำก็หิว เธอก็เลยรับน้ำจากพวกเขามา คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก ดื่มเถอะน้องจะได้มีแรงเดินต่อ ค่ะพี่ หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จแล้ว กุ้งก็บอกกับพวกเขาว่า ขอบคุณพวกพี่ๆมากนะคะ ที่ช่วยหนู ไม่เป็นไรหรอกจ้า เราคนไทยด้วยกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน กุ้งยิ้มให้กับพวกเขา สักพักหนึ่ง เธอก็รู้สึกเคิมๆเหมือนง่วงนอน เอ๊ะ ทำไมหนูรู้สึกมึนๆล่ะคะพี่ ทั้งสามต่างก็พากันแอบยิ้ม เพราะพวกเขาเอายาใส่ในน้ำเอาไว้ ไม่นานนัก กุ้งก็หลับไปด้วยฤทธิ์ยาของพวกชายสามคน ทั้งสามต่างก็พากันยิ้ม ต่อจากนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นกับกุ้งล่ะ พวกเขาวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มันช่างเป็นโชคดีของพวกเขาซะจริงๆ ที่เข้าป่ามามาเจอกับสาวสวย หลงอยู่กลางป่า และแล้วพวกเขาสามคนก็จัดการกับกุ้งจนเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนั้นพวกเขาก็สวมใส่เสื้อผ้าให้กุ้งจนเสร็จ แล้วพวกเขาก็ให้กุ้งนอนอยู่ตรงกระท่อมตรงนั้น แล้วพวกเขาสามคนก็พากันออกไป ปล่อยให้กุ้งนอนอยู่คนเดียว กุ้งเจอฤทธิ์ยา เธอก็หลับอย่างไม่รู้ตัว พอชายสามคนนั้นออกไปถึงข้างนอก ก็ไปบอกกับเพื่อนๆว่า เจอผู้หญิงคนหนึ่งนอนหลับอยู่กระท่อม พวกเขาไม่กล้าพาเธอออกมา เพราะเธอยังหลับอยู่ ก็เลยบอกให้พวกเพื่อนๆ เข้าไปหากุ้ง จากนั้นพวกเพื่อนๆก็เข้ามาหากุ้งกัน กุ้งรู้สึกตัวเมื่อเจอเพื่อนๆ เธอก็ดีใจ แต่เธอถามพวกเพื่อนๆว่า เห็นชายสามคนนั้นไหมที่พาเธอมาอยู่ตรงนี้ พวกเพื่อนๆต่างก็มองหน้ากัน บอกว่าชายสามคนนั้นเป็นคนไปบอก พวกเพื่อนๆให้มาเอากุ้งที่นี่ กุ้งแต่ก็คิดแปลกใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่พากุ้งออกไปข้างนอก ถึงปล่อยให้กุ้งนอนหลับอยู่ตรงนี้ เธอสำรวจตัวเองทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นไหม เธอมีความรู้สึกว่าเจ็บระบมไปหมดตามตัว กุ้งคิดออกทันทีว่า กุ้งดื่มน้ำเข้าไปแล้ว กุ้งก็เผลอหลับ และแล้วพวกนั้น ก็พากันรุมสกรัมกุ้งทันที แต่กุ้งไม่กล้าบอกเพื่อนๆ กุ้งคิดว่า กุ้งจะไม่กลับมาที่ป่าแห่งนี้อีกแล้ว อันตรายมากๆเลย แล้วพวกเพื่อนๆก็พากุ้งออกไปที่รถ กุ้งคิดเอาไว้ในใจว่า กุ้งจะจดจำป่าแห่งนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกุ้ง แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่กุ้งไม่ถึงแก่ชีวิต แต่ถ้าไม่เจอพวกเขา กุ้งก็คงจะนั่งหงอยอยู่ในป่าคนเดียว พวกสัตว์ป่าก็คงจะพากันมารุมล้อม แต่พวกเขาก็มีส่วนดีนะ ที่พากุ้งมาที่กระท่อม ถึงแม้ว่า พวกเขาจะทำอะไรกับกุ้งไปบ้าง แต่กุ้งคิดว่า พวกเขาก็มีส่วนดีเหมือนกัน กุ้งไม่อยากจะคิดมากไปกว่านี้ ขอมีชีวิตรอด กลับไปถึงบ้าน กุ้งก็พอใจแล้ว